ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດກັນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ບໍ່ວ່າຊິເປັນທາງຝັ່ງໄທ ຝັ່ງລາວ ຫຼືຈາກຕ່າງປະເທດ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວເກົ້າສູ້ชีวิต ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍໃນສຳລັບວັນນີ້ກໍມາພົບມາພໍ້ກັບບ່າວເກົ້າຕອນເຊົ້າໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍບໍ່ເຊົ້າປານໃດລະພີ່ນ້ອງ ປະມານໃນ 10 ໂມງລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍ້ອນແສງແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍປະມານ 10 ໂມງລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະທາງບ່າວເກົ້າພໍດີມາແຕ່ເຊໂນພີ່ນ້ອງເນາະ ກະກາຍມາເຫັນພໍດີເຫັນຄົນເຖົ້າຄົນແກ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະຫາບອຶ່ງມາຂາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເຫັນເພິ່ນກະເປັນຕາອີ່ຕົນສົງສານພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວເກົ້າຊິໄດ້ໄປຊື້ອຶ່ງຊ່ອຍເພິ່ນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ເວົ້າຫຼາຍຢ່າຫ່າງ ໄປທັກທາຍສະບາຍດີແມ່ເຖົ້າກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ ໄປກັນເລີຍ. ໂຕເພິ່ນຫາບເພິ່ນມາ ເຫັນເພິ່ນກໍພໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີວ່າກໍຈອດລົດເຫັນເພິ່ນຫາບມາ ໂອ້ ແດດມາຊິແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີແມ່ຕູ້ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ຫາບມາແຕ່ບ້ານນະ. ໂດຍ
ຢູ່ດີມີແຮງເດີ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍດີກາຍເຖົ້າພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກະຫາບອຶ່ງກະລຸກກຸກກົວຢູ່ ພະລຸງພຸງພົວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫາບອຶ່ງມາຂາຍ ກໍຍັງໄປໃກ້ໆ ແລ້ວກໍຫາບເອີຍ.
ໂດຍ ໂອ້ ອຶ່ງເພິ່ນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງຫຼາຍຖົງຢູ່ເນາະ.
ສີ່ຖົງ.
ໂດຍ ເຈົ້າຊື່ແມ່ເຖົ້າຫຍັງ?
ແມ່ເຖົ້າບຸນມີ.
ແມ່ເຖົ້າບຸນມີ. ອໍ
ເຄີຍອອກຊ່ອງນຳຕຽງທອງ ແຕ່ວ່າຕຽງທອງປະໄດ້ 3 ປີແລ້ວ.
ບ່າວຕຽງບໍ່ໄດ້ໄປຫາ 3 ປີແລ້ວບໍ່?
ເພິ່ນເຄີຍອອກຊ່ອງບ່າວຕຽງທອງ.
ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບັດນີ້ຫັ້ນລະ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາກໍຍັງລຳບາກຢູ່.
ໂດຍ ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ບໍ່ມີບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາບໍ່ແມ່ຕູ້?
ແຕ່ວ່າມີກໍຄືບໍ່ມີ ໃນຈັງເວົ້າແນວນັ້ນ ເວົ້າແນວນັ້ນ ແປວ່າຕຽງທອງເຮັດໃຫ້ເຂົາ ບ່າວໂອທີເຮັດໃຫ້.
ໂດຍ
ຫຼັງນ້ອຍໆ ສອງຫ້ອງ.
ໂດຍ
ແລ້ວກໍບ່ອນນອນທີ່ຊຸດຫົວຊຸດຕີນ.
ອໍ
ແລ້ວກໍບ່ອນນັ່ງຫຼິ້ນກໍມີຊຸດຫົວຊຸດຕີນ.
ໂດຍ
ຍາມຝົນຕົກມາແລ້ວລຳບາກ ມັນຜ້າໄມ້ເຫຍນະ.
ໂດຍ ຜ້າກະຈາດມັນຮົ່ວເບິດບໍ່? ໂດຍ
ຜ້າກະຕາດ ຜ້າໄມ້ເຫຍ ມັນເປັນຫ້າງ. ຝົນຕົກລະອະໄລພາມາກັນລຸກນັ່ງ.
ເອົາລະ ອັນນີ້ແມ່ເຖົ້າອອກມາຈາກໃສອັນນີ້ນະ ອຶ່ງນີ້?
ชื่ออาอู
ซื้อเอาน้ำเขา
หากแต่ว่ายังบ่ทันให้เขาเงินค่ะ
โดยโอ้ซื้อรับมาละขายต่อบ่
ไปขายก่อนแบบได้เงินแล้วมาส่งคืนเขามัน
โดย
เออ
เพิ่
พี่น้องเอ้ย
นขอซื้อนำเขาไปขายก่อนนะเพิ่นว่านะ
ถุงเท่าไรเนี่ยแม่โตะ
เฮา ชื่อโล120,000ละ
อื
จัง
ม
ได้แลอีกตามแต่มีผู้ขึ้นอีต้น
โดย
เพิ่นว่าอีกตามที่ให้
อ่า
ขึ้นอีต้นนั่นอาจก็ว่า
พี่น้องเอ้ย
กิน
โดย
แต่ว่า กำขึ้นมันก็2 โลก็แชะ 240,000เนาะ
เจ้าอยู่บ้านใดเพราะเจ้าน่ะ อยู่บ้านใดเจ้าน่ะแม่โตะ
บ้านใดแม่ตู้อยู่บ้านใด
จำแจ
บ้านจอมแจ้งที่อยู่
อยู่บ้านจอมแจ้ง
มาฮู้จักอยู่
เบาโอเบาเตียงเคยไปเข้าไปหาอยู่เนาะ
เคยไปหาอยู่แล้วเพิ่นืปะได้3
อ ม
ปีเลย
เพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วแล้วเพิ่นก็บ่ได้ไปใกล้แล้วเขาว่าเฮ็ดเฮือนแล้วเพิ่นก็
ขนาด
ก็ให้
ไปใกล้ก็มีผู้เว้าอีกว่า อัน พ่อและเฮ็ดเฮือนพ่อให้เราอยู่ชนทนแล้วก็พ่อ
โดย
มีไผเว้าไผเว้านะแม่ตู้
เพิ่นว่า กลับบ้าน
คนในบ้านเว้าเพิ่นว่านะคนในบ้านนะเว้าสู่เพิ่น
อ๋อ
และบัดนี้หั่นล่ะ เพิ่นว่า เฮ็ดเฮือนแล้วเขาก็ยังมาอยู่เทื่อหนึ่งสองแล้วมีในบ้านแล้วเว้า บ่ชงให้เรากินก็ยาเรามีเฮือนอยู่และพอแล้วเรามีลูกหาให้กินอยู่
โดย โดย
นั่นแหละแม่
ลูกหลานน่ะมีจักคนในเฮือนน่ะ
ลูกฉันมีผู้เดียวลูกสาวเป็นแม่ห้างลูกสองคน
อื
และลูกมันหันผู้หนึ่งหันติดยาผู้หนึ่งหันก็ชั้นนี่แหละ
ม อ้าว
อ๋อจำลูกบ่เก้านี่
และบัดนี้หันละแม่เราอุกอกอุกใจของมือนี้มีแต่จมความอยากตาย
โดย ช้างก็ว่าแล้วนะนั่นน่ะแม่ตู้เอ้ย
เมื่อว่านั้นมันอุกใจนะผู้ติดยามาเช่าขอเงินมาแลกขอเงิน
อันนี้นะแม่ตู้สิหาบเข้าตลาดชิโน่พุ่นบ่
โดย
ย่างมาแต่บ้านจำแจ้งพุ
ป๊าดโธ่อันนี้นะ
แล้ว
เพิ่นย่างมา
เมื่อเช้ามาขอเงินมาแลงมาขอเงินคนขอบ่ได้อย่าตัดคอแม่ทิพย์
ป๊าดโธ่
ต้นเด้แม่ตู้เอ้ย
สร้างว่าแท้บาดนี้พี่น้องเนาะ
พื้นนี่ก็เฮ็ดลูกเฮ็ดอึ้งเพิ่นบ่
มื้อนี้ก็ว่าเก้าก็บ่ได้ใส่ขากล้องพี่น้องเนาะพอดีเอามือจับก็สั่นๆนี่เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ
เพราะว่าบ่ได้ถือขากล้องมาเนาะเฮาก็บังเอิญว่าเห็นเพิ่นหาบอึ้ง
โดยแม่นแหละ ก็คลิปก็บ่นิ่งปานใดพี่น้องเอ้ย
เห็นเพิ่นหาบอึ้งก็เลยว่าอ้าเป็นตาอีตนเพิ่นแท้ทางบ่เก้าสะลึงก็บ่ได้มีเนาะแต่ว่าก็อยากซื้อซอยเพิ่นนั่นแหละอีตนเพิ่น
โดย แม่น
เพิ่นย่างมาไกล
และ พืชนี่เป็นว่าขอเงินนำ
ไปลูกไปนั่งนำอ้ายไป
นั่ง ขอเงินนำก็น้อยค่ะ เท้าขอในเงินบ่มีลูกเอ้ยกูสิเอาแม่มึงไปโรงหมอกูก็บ่มี
ไปลูกไปนั่งนั่ง
อ
เงินเดี๋ยวนี้
ื
นั่งเด้ลูก
ม
คันกูมีเงินกูก็แปลงและเฮือนนี่เฮือนครัวก็ฮักกูมื้อนี้
เลย เพิ่นครัวก็ฮักแล้ว
แล้วก็ห้องน้ำก็บ่มีแม่หันบ่มีบุญคุ คันสิเฮ็ดห้องน้ำก็จักสิเฮ็ดอยู่หม้องใด
โดย อ่า
ดินก็เจาะเดียวพอเพียงแต่ล้มตู้
โดยเดี๋ยวจากมือเดียวทั้ง เดี๋ยวจะมือลูกที่ไปหาได้อแม่เด้อ
โดย
ไปหาเบิ่งเฮือนอยู่เฮือนอยู่ชาน
เดี๋ยวไปหาเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แล้วก็ ขอเงินนำแม่เฒ่าบ่ได้แล้ววะจนเอาคอมันลดจากป่าใช่บ่
ป้าเถอะ
ก็เป็นตาย้านแท้เอาก็รถจากบ้าน
ใหญ่จักใหญ่ใหญ่อายุจักปีล่ะ
อายุ18ปี
18 ปี โอ้ใหญ่แล้วอายุ 18 ปีแล้วพี่น้องเนาะ
มันสิฮอด 19มันสิฮอดเช้าแล้วนะ
เป็นบ้าวแล้วบ่เก่า
เออเต็มบ่าวแล้วเนาะ สร้างว่าเป็นตาย้านแท้นั่นน่ะ
ผู้น้อยๆช่ำนี้หั่นก็ ผู้น้อยๆน้องผู้น้อยๆช่ำนี้ก็จักมื้อใดแล้วสิตายไม่แห้งย้อนมา คันมันเว้ามาแล้วมันตี
ตีบ่ ป้า
ตีน้อง ตีนี่ลังเทื่อก็น้องก็จน
จดสั่นจนซัก
ชันจนชักแล้วเนาะ
แต่ทางแม่เพิ่นได้ก็อยู่ไสกันบ่เบิ่ง
ป้า
แม่ก็บ่กล้าเว้ามัน
เอาแบบคือบ่ไปหาในบงในบ้านคันปาซั่น
เพราะว่าแม่ก็ย้านคือกันเนาะ
ไปหาในวงในว่านก็เพิ่นว่าได้ชนเพิ่นว่าเทื่อนึงหันก็ไปบักชานำว่าเพชรปกชบ้าน
น่ะแม่ตู้ อ่า
และบัดนี้ล่ะ หำเอ้ยว่าคันว่าฉังบ่ได้ยากนะคุกนี่บ่เคยเข้าก็สิเข้าลองเบิ่งว่าซั่น
โดย
จักทงอันนั้นบ่
สิ บ่เคยเข้า
ว่าสิเป็นตะละเป็นแบบสิเป็นอันตรายได้ไหมตู้เอ้ย
บ่เคยเข้าก็สิเข้าลองเบิ่งนะคุกนี่ เล่าให้ ป้องกันหันพังให้ปกชพังปกชว่า
โดย
ทางเซ็ตว่าอย่ามันให้มันว่าซะก่อนมันแล้วมันหักสิพอ และทาง นายปกช จะลงบันทึกให้คอย จักล้านจะสิให้คอยสิไปเอาเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
อ
ตาเสียืตาเลาะใช่เฮาเฮาก็บ่กล้าปกชบ้านเว้าใส่
ม โดย
ก็ก่อนสิเพิ่นสิปะก็ย้อนตัวนี้แหละ
อ่า
บ่ ชงให้เราก็ย่าเรามีเฮือนอยู่แล้วก็พ่อแหละขอให้เราอยู่พอเราชนคนลูกหาให้กินก็มี
โดย
แจ้งอยู่บ่บอกว่า
อยู่ว่าซั่น
อืมแจ้งอยู่ ช่างว่าแท้เนาะ
อ้าวมันยังอันนั้นน่ะแม่ตู้ทงยังอ่ะ
โอ้ ของเอาไม้
หน่อไม้น้ำแน่
หน่อไม้กับหอยครัว
อ๋อมีทั้งหน่อไม้ทั้งหอยครัวพี่น้องเอ้ย
หน่อไม้แล้วก็ หน่อไม้ทงเท่าใดแม่ตู้
คงชิบ
ถุง 10,000 พี่น้องเนาะ ก็พอกินอยู่ ความทุกข์ความยากพี่น้องเอ้ย
ລຳບາກຄູ່ມື້ນີ້
ໜໍ່ໄມ້ກໍທາງເຮົາກໍພໍໄດ້ກິນຢູ່ເນາະ
ເຊົ້ານີ້ກໍແມ່ວ່າແມ່ເອີຍ ຈະໄປ ຈະປັ້ນເຂົ້າກ່ອນເດີ ຢ້ານຈະມາສວາຍ ເຈົ້າ ຢ້ານ
ແຕ່ເຈົ້າ ທາງແມ່ຕູ້ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ເມື່ອຍຈົນສັ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢ້ານເຈົ້າຫັ້ນບໍ່ທັນ ຢ້ານເຈົ້າຍາກຂາຍ ຢ້ານບໍ່ຂາຍ ຂາຍຢ້ານບໍ່ໄດ້ໄວ ແລ້ວເຈົ້າຊິຢາກເຂົ້າຊ່ອຍ
ໂດຍ.
ມັນໄປນັ່ງໃນຂີ້ຕະໄຟ ມັນຕື່ນນອນ ແລ້ວມັນນັ່ງກິນ ມັນບໍ່ລຸກຈັກເທື່ອ ໃນຂີ້ຕະໄຟ ໂຕເອງມັນຂີ້ຄ້າງອືດຕາຍ ຫັ້ນນະ ປັ້ນ
ໂດຍ.
ມັນບໍ່ລຸກຈັກເທື່ອ ແລ້ວບໍ່ກ້າເວົ້າ ມັນ
ໂດຍ. ສຽງລົດມາກະແຮງແດ່ເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ຄັນສຽງລົດດັງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຢູ່ໃນແຄມທາງພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນີ້ກໍໄດ້ ເຂົ້ານ້ຳກໍຍັງທັນໄດ້ກິນຊ້ຳ ທາງແມ່ຕູ້ເພິ່ນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາຊ່ອຍເພິ່ນຖົງໜຶ່ງເນາະ.
ເອົາຊ່ອຍຖົງໜຶ່ງເນາະ ຊ່ອຍເພິ່ນຖົງໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງວ່າເກົ້າກໍບໍ່ໄດ້ມີເງິນດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍພໍດີເຫັນກໍອີ່ຕົນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແບບວ່າຕົນເນາະ ຄົນ
ແມ່ນ
ຄືກັນ.
ຍ່າງມາກໍແດດກໍພໍແດດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ຄວາມແດດກໍໄດ້.
ເຕີມນ້ຳມັນເນາະ ບໍ່ເກົ້າ.
ແມ່ນ ແລ້ວຊິເຕີມນ້ຳມັນ ທາງວ່າເກົ້າວ່າຊິເຂົ້າປ້ຳໄປເຕີມນ້ຳມັນ ເມື່ອກີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນແມ່ຕູ້ເພິ່ນຫາບບໍ່ລຸງປຸງປົວ ເອົ້າ ໄປເບິ່ງເພິ່ນກ່ອນວ່າ ຊິຫາບເຂົ້າແຕ່ໃນຕະຫຼາດບໍ່ນີ້ແມ່ຕູ້?
ໃນຕະຫຼາດ ຈັກຊິໄປທາງໃດແລ້ວ ໄປລະວຶງໄປລະວືດໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ. ທາງສາວລຸນກໍຈັກຊິມີເງິນຊື້ແລ້ວບໍ່ລະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍຊິໃຫ້ເພິ່ນຈັກ 70 ພັນນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ແມ່ຕູ້ເພິ່ນວ່າໃຫ້ເທົ່າໃດກໍເອົາ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ວ່າອີ່ຕົນເພິ່ນເດ້.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍບໍ່ມີ ແຕ່ກໍອີ່ຕົນເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ພໍໄດ້ຊ່ອຍເພິ່ນ ພໍໄດ້ເພິ່ນຊື້ ພໍໄດ້ຊື້ນ້ຳຊື້ໃນກິນ.
ປົກກະຕິນະເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນກໍວ່າຖົງ 70 60 ກໍຂາຍ ເພິ່ນວ່າເນາະແມ່ຕູ້. ໂລ 120,000 ປົກກະຕິກໍບໍ່ຮອດໂລດອກອັນນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ຮອດແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າ 70 ພັນກີບເນາະ.
70 ພັນເນາະ.
ໃຫ້ແມ່ຕູ້ເພິ່ນ ເອົາແມ່ຕູ້
ແມ່ຕູ້ ອ່ະ.
ສາທຸ ຄຳນຳສູ່ເດີ.
ກະຊື້ຊ່ອຍເພິ່ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າໃຫ້ເພິ່ນລ້າໆດອກເນາະ.
ແມ່ນ ຊື້ເຄື່ອງຊ່ອຍເພິ່ນ.
ເອົາຖົງໜຶ່ງເດີແມ່ຕູ້.
ໂດຍ.
ອໍ ຍ່າງເຂົ້າເພື່ອຊິຮອດຕະຫຼາດບາດນີ້ເນາະ.
ໄປຮອດຕະຫຼາດແລ້ວຊື້
ກໍບໍ່ງ່າຍເດ້
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນເດີແມ່ຕູ້ເດີ ຈັ່ງໄປຂາຍຕໍ່ເດີ.
ໄປສົ່ງເພິ່ນເປັນຫຍັງນີ້ສາວເລີນ? ໄປສົ່ງແມ່ຕູ້ເພິ່ນກ່ອນເປັນຫຍັງ? ເຈົ້ານັ່ງຖ້າຢູ່ນີ້ເດີ.
ຮອດຊິໂນນະ.
ສົ່ງຢູ່ຕະຫຼາດ.
ແມ່ຍາຍໄປຕາມທາງ.
ຊິຍ່າງຂາຍໄປເລື້ອຍໆ. ໂດຍ ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີແມ່ຕູ້ເດີ.
มาสิใส่
ຈັ່ງ ໃດກໍສູ້ໆ ຢ່າທໍ້ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້.
เอาหน่อไม้กะลูกบ่ได้เอาซอยเด้อหน่อไม้เด้อ
ได้โดยโดยโดย
มันลูกมีอยู่นะแม่ตู้มีหลายอยู่ฮะ
ກິນ ຢູ່ຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เมื่อวานนี่ก็ไปหาอยู่ ให้เพิ่นไปขายต่อซะ
โอ้ยใช่มาถือ
มาสิใส่ให้มา
ເພິ່ນຊິ ໃຊ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ <laughs> ຄືດຽວຍັງສັ່ນຢູ່.
เอาก็ตีตะกี้
จังใดเนาะแม่ตู้คือมีแต่หูอันเดียวเออเดี๋ยวเนาะสิบ่
เออนี่ชอบตัวนี้
ໃຈຕົນສົງສານເພິ່ນພີ່ ນ້ອງເອີຍ.
ได้แล้วได้แล้วเอ้า
เอา
มันก็รุดบัด
เอาก็อดแล้วเขาได้ขอมัน
ถอดก่อนบ่ถอดก็สิบ่เป็นนะเด้อบ่เคยขาย
ໃສ່ໄດ້ບໍ່?
อ่ะชอบตัวนี้
ใส่ตัวนี้ก่อนเนาะนี่ก่อนเนาะ
เออชอบ
มัดเนาะ
เออพอเออนี่ใช่
ไม่
อ่ะใช่ใช่
ສອດມັດ ໃຫ້ເພິ່ນ
ใช่ใช่
นี่บ่
ນັ້ນແລ້ວເຈົ້າໄປແກ້ຂອງເພິ່ນແລ້ວເພິ່ນກໍຕ້ອງເຈົ້າຕ້ອງສອດໃຫ້ເພິ່ນ <laughs> ບາດນີ້ກໍໄດ້
เออเออเออ
<laughs> ຫົວແນ່ແຫຼະແມ່ຕູ້ກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
มามามาลูกเห็นจับก็ได้ดอกลูกเห็นอยู่
เออ เออ
โอ
เอา
้
ເປັນພວງເລີຍບາດນີ້ ເອົ້າຈະຫາບ ໄປດູບາດນີ້ຊະເລີນຈະລອງຫາບດູໄດ້ຢູ່ບໍ່ເຈົ້ານະ?
ห่วงเลย
ได้เยอะ
<laughs>
เออจุกมาไหมบ่อันนี้เบิ่งสิใส่ให้ข้างหลังบ่แม่ตู้นี่หอยไปครัวบ่นี่นะ
เออ
กินไปครัว
ເປັນແບບຄົວພີ່ນ້ອງ ທັງລູກສາວກໍເປັນແມ່ຮ້າງບໍ່ແມ່ຕູ້?
อันนี้ก็แนวเกี่ยวมาก
ໂດຍ ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍຢູ່ໃນເຮືອນນີ້ບໍ່ ອັນລູກສາວເຈົ້າກໍໄດ້
อยู่เฮือนหันแล้วมันเมื่อยมันจ่อยเขาบอก
ເມື່ອຍຈ້ອຍ ບໍ່ສຳບາຍບໍ່?
เออ มันอุกใจ
แม่ตู้ก็จ้อยคือกันแม่ตู้ก็ได้
ໂດຍ
เออมันอุกใจมีแต่จมอยากตาย
ຊ່າງວ່າແທ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ຊີວິດ ຄົນເຮົາ ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ.
สร้างว่าแท้ จังใดก็จะจมได้อยากตายนะแม่ตู้ไว้บอกเพิ่น
ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆແຫຼະ ແມ່ຕູ້ຢ່າ ท้อ
บอกนั่นแหละ บอกแม่บอกแหละครับ
ອຸກ ບົກນ້ອງ ອຸກໃຈນຳລູກນີ້ບໍ່?
บอกครับ เออมันอุกน้ำลูก
ໂດຍ ຖ້າຢາກເອົາໄປຝາກໄປນັ້ນກໍບໍ່ມີເງິນຕ້ອງໄດ້ຈ້າງເພິ່ນບໍ່ນີ້ນະ?
ว้าวพ่อแม่เอ้ยก็ว่าบ่มีว่าให้ไปหาเฒ่าหาแก่ไปหาเฒ่าหาแก่ไปปกชาวบ้านให้อยากได้หลายแล้วก็บ่จักแนวเห็ดแนวไปบัดนี้
ໂດຍ
จังใดก็สู้ๆเด้อแม่ตู้เด้อ
ບັດນີ້ກໍເຮົາກໍກັບກໍໄດ້ແມ່ຕູ້ເດີ
ตู้ก็บ่กัน
ຍ່າງ ໄປຕໍ່ ເຈົ້າກໍໄດ້.
โดยโดย
ຂໍກັບກ່ອນບັດນີ້ ສະບາຍດີແມ່ຕູ້ ສະບາຍດີ ຈັ່ງໃດກໍສູ້ໆເດີແມ່ຕູ້ເດີ
จ้า
ຈັ່ງໃດກໍຢ່າທໍ້ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ຄົນຊີວິດຄົນເຮົາ ຢາກມື້ໄດ້ລູກໄປຫາດອກຈັກມື້ເດີ. ໂດຍພີ່ນ້ອງເນາະ
กวน
ໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ທາງວ່າກໍຈະໄດ້ລຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປແລ້ວ ພົບກັນລະຫວ່າງຄລິບໜ້າກັນຕໍ່ໄປພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ທາງວ່າກໍຝາກພີ່ຝາກນ້ອງຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈ
ข้างคายนี่อ่ะ พออยากได้โทรศัพท์พอก็บ่ได้จัก
ໃຫ້ທາງວ່າ ເก้າແລ້ວກໍໃຫ້ທາງ ແມ່ຕູ້ ເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊີວິດ ສິດ ຊີວາໃນ ຄອບຄົວເພິ່ນກໍມີອັນຫຍຸ້ງຍາກ ເພິ່ນວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍຕາມ
พอขึ้นฮอดน้อง ขึ้นฮอดน้องพอได้โทรยามได้
ທີ່ເພິ່ນ ວ່າມາພີ່ນ້ອງເນາະ.
น้องอยู่
ໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກ່ອນລຳລາພາຈາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປກະທາງວ່າເก้าຂໍກ່າວຄຳວ່າ
ทางใดนะแก
ສະບາຍ ດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.
ทางใดนะแก